ห้องแบบสองนะครับแท่งโลหะรูปกรวยแท่งหนึ่งนะครับวัดความยาวของสูงเอียงได้ยี่สิบห้าเซนติเมตรนะครับถ้าพื้นที่ผิวด้านข้างของกรวยนี้นะครับเท่ากับห้าร้อยห้าสิบตารางเซนติเมตรนะครับ ขีดเส้นใต้คำว่าพื้นที่ผิวด้านข้างนะครับ แล้วโลหะรูปกรวยนี้จะมีปริมาตรเท่าไหร่นะครับ วาดรูปประกอบเลย สบายสบายเนาะเรื่องนี้ นะครับสบายสบาย ทำโจทย์เรื่อยๆวัดความยาวของสูงเอียงได้ยี่สิบห้าเซนติเมตรนะครับ ยี่สิบห้าเซนติเมตรนะครับ น้องๆครับพื้นที่ผิวด้านข้างเนี่ย เท่ากับห้าร้อยห้าสิบตารางเซนติเมตรนะครับก็คือพื้นที่ผิวข้างนั่นเอง พื้นที่ผิวข้างน้องๆจำได้ไหมครับกรวยพื้นที่ผิวข้าง สูตรว่าไงครับ พาย อาร์ แอล เก่งมากครับ แต่ข้อนี้เนี่ยโจทย์บอกพื้นที่ผิวข้างมาว่าเท่าเท่าไหร่ครับ ห้าร้อยห้าสิบ นะครับมีหน่วยเป็นตารางเซนติเมตร โอเคไหม ต่อไปนะครับ พาย อาร์ แอล น้องๆครับข้อนี้โจทย์บอก L มา L เท่าไหร่ครับยี่สิบห้าครับเก่งมาก ยี่สิบห้าครับ โอเคนะ R R ไม่ทราบหาได้เดี๋ยวใช้ค่าพายเป็นเศษยี่สิบสองส่วนเจ็ดเลยเพราะว่าไม่มีพายทั้งสองข้างให้เราตัด คูณ R ไม่รู้ต้องการหาคูณ L ยี่สิบห้า โอเคนะครับแค่นี้นะครับน้องพี่ไม่คูณเลขนะครับ ย้ายเจ็ดนะครับจากเดิมหารนะครับย้ายขึ้นไปข้างบนเป็นคูณด้วยเจ็ด ย้ายยี่สิบสองกับยี่สิบห้านะครับ จากเดิมคูณนะครับย้ายข้างไปหารกลายเป็นยี่สิบสองคูณด้วยยี่สิบห้า ตรงนี้ก็เหลือ R แล้วน้องเนี่ยสองตัวนี้พี่ย้ายไปแล้ว ย้ายไปแล้วจากเดิมหารด้วยเจ็ดก็เป็นคูณด้วยเจ็ดจากเดิมคูณด้วยยี่สิบสองก็เป็นหารด้วยยี่สิบสองจากเดิมคูณด้วยยี่สิบห้าก็หารด้วยยี่สิบห้า โอเคไหมครับอ่าทีนี้เราใช้แม่ยี่สิบห้าตัดทอนนะครับยี่สิบห้าคูณหนึ่งได้ยี่สิบห้าน้องนัทพร้อม ยี่สิบห้าคูณสองได้ห้าสิบ ห้าสิบห้าลบด้วยห้าสิบเหลือห้านะครับ ใส่ห้าตัวเลขหน้าเลขศูนย์ยี่สิบห้าคูณอะไรได้ห้าสิบครับยี่สิบห้าคูณสอง ต่อไปนะครับที่ใช้แม่ยี่สิบสองตัดทอนนะครับยี่สิบสองคูณหนึ่งได้ยี่สิบสอง ยี่สิบสองคูณหนึ่งได้ยี่สิบสองนะครับน้องๆครับพี่ก็จะทราบแล้วครับว่ารัศมีได้อะไรครับเจ็ด ดีใจแล้วครับรัศมีเป็นเจ็ดแค่นี้นะครับพี่ก็จะหาปริมาตรได้อย่างสบายสบาย เพราะว่าพี่พีทาโกรัสสอนเราแล้วนะครับเจ็ดจุดจุดยี่ห้าเจ็ดอะไรครับ เจ็ดจุดจุดยี่ห้าจุดจุดนั้นก็คือยี่สิบสี่นั่นเอง สูงตรงก็จะได้เป็นยี่สิบสี่ โอเคนะครับ อ่าเราก็จะหาปริมาตรได้ โอเคนะครับ ปริมาตร volume V นะครับเท่ากับเศษหนึ่งส่วนสาม พาย พายเศษยี่สิบสองส่วนเจ็ดนะครับคูณด้วย r กำลังสอง เจ็ดกำลังสองนะครับคูณด้วยสูงคือ h นะครับ h เราเพิ่งหาได้ตะกี้ก็คือยี่สิบสี่นะครับโอเค <laughs> โอเคนะเด็กยะลา ตัดทอนนะครับโอ้โหตั้งใจเรียนจริงๆต่อไปนะครับใช้แม่สามนะครับวันนี้คนหายไปไหนเยอะสามหนึ่งสามสามแปดยี่สิบสี่ดู กลายเป็นยี่สิบสองคูณเจ็ดนะครับเจอบ่อยครับเท่าไหร่ครับหนึ่งห้าสี่ครับเจอบ่อยมากหนึ่งห้าสี่คูณแปดจำครับยี่สิบสองคูณเจ็ดนี่เจอบ่อยมากนะหนึ่งห้าสี่ นะครับ นะเวลาเจอตัวเลขที่เจอบ่อยพยายามจำนะแปดสี่สามสองใส่สองทดสาม แปดห้าสี่สิบสี่สิบบวกสามเป็นสี่สามใส่สามทดสี่สังเกตแปดหนึ่งแปดบวกสี่เป็นสิบสองนะสังเกต ฝึกการสังเกตน้อง นะครับสังเกต ด้วยความที่โตมาใน ในหาดใหญ่นะ ไม่เคยไปไหนจากหาดใหญ่เกินสองเดือน <laughs> ไม่เคยไปนะก็ หาดใหญ่มันเป็นเมืองที่แบบว่ามีอะไรให้สังเกตเยอะมากเลย มันมีความเคลื่อนไหวตลอด <laughs> เช่นมีป้ายนู่นป้ายนี่มีร้านนู่นผุดขึ้นมาใหม่นะไอ้พวกนี้แหละครับเป็นสิ่งแวดล้อมที่ปลูกฝังให้พี่เนี่ยเป็นคนช่างสังเกต หนึ่งพันสองร้อยสามสิบสอง นะครับนะก็จะมีหน่วยเป็น รูปบาศก์เซนติเมตรเห็นไหม นี่คือการสังเกตต้องสังเกตนะครับคนเรา นะอย่างเหตุการณ์ สึนามิที่ผ่านไปนะครับ คนที่สังเกตเป็นคนที่รอดตายอยู่ๆครับน้ำทำไมครับ แล้วอยู่ๆมันก็มาแล้วโอ้โหคนที่ทำไม คนที่ไม่สังเกตนะก็ไม่ไม่เห็นใช่ไหมว่าเฮ้ยผิดปกติแล้ว ใช่ไหมครับคนที่สังเกตเนี่ยเขาก็เคยบางคนเนี่ยทำไมเคยอ่านความรู้เรื่องสึนามิว่าก่อนจะเกิดสึนามิเนี่ยน้ำมันจะนะไปใช่ไหม <laughs> เรียกว่าอะไรดีเขาก็รีบทำไมครับวิ่งไปเตือนคนที่อยู่รอบชายหาดหมดเลยครับว่านี่ เดี๋ยวจะเกิดสึนามิแล้วนะคนที่อยู่ริมชายหาดเขาไม่เชื่อครับน้องไม่เชื่อตลกก็ยังเล่นอยู่ไปเดินใกล้ๆตรงนู้นเลยนะครับแต่คนที่รู้จักสังเกตแล้วก็มีความรู้เนี่ยจะเป็นคนที่ นะรู้ทัน แล้วก็ สามารถแข่งขันกับคนอื่นได้ในในยุคที่ ความรู้เนี่ยไม่ถูกตีกรอบ สมัยก่อนจะเรียนรู้อะไรโอ้โหยากเย็นครับหนังสือก็ไม่มีครับ เดี๋ยวนี้ทำไมครับคุณจะเรียนคณิตศาสตร์คุณจะเรียนอังกฤษคุณจะเรียนดนตรีคุณจะเรียนอะไรตอนตีสองก็เป็นไปได้นะครับ เออเรียนทางไหนอ่ะนั่นไงอินเทอร์เน็ตไงสื่ออินเทอร์เน็ตไงคุณอยากเรียนอะไรในอินเทอร์เน็ตมีหมดนะครับเรียนด้วยตัวเองเห็นยังน้อง อ่าต่อไปนะครับ